ไหลต่อปะไหลต่อครับยังไม่หยุดครับ คูณต่อเนื่อง5ไปแล้วครับ โอเคครับผม มาดูกันครับแตกเท่าไหร่ครับผม 11,610 บาทนะครับก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับ ก็สวัสดีพ่อพี่น้องชาวสล็อตชาว pg slot กันด้วยนะครับวันนี้เฮียเมากลับมาแล้วนะครับมาเกม Lucky Piggy นะครับหมูนำโชคนะครับวันนี้มาดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับหมูนำโชควันนี้นะ ก็เริ่มกันที่ ทุน100ครับ bet 5 บาท auto ก่อน10ไม้เข้าไป เอามาครับเชอรี่ครับต้อนรับกันมาเลยครับ สวยงามครับ เยี่ยมครับเลมอนครับนี่ระฆังเหรียญทองครับได้มาอีกครับ โอ้ได้เลมอนอีกนะครับแบบนี้ ดูครับเลมอนจะเปลี่ยนเป็นอะไรครับ โอ้เชื่อมยากแล้วแบบนี้ครับ หมายแรกถือว่ามาดีเลยนะครับหมูทองนะครับ156ครับบวกมาก่อนครับ สวยครับ นี่ครับมาครับ เยี่ยมครับ สวยครับ คูณ2ไป เดินคูณ3ไปครับได้มา180ครับ โอ้มาเพิ่มอีก40ครับ เยี่ยมครับ มาเพิ่มรัวๆเลยครับ คูณ6นะครับชุดนี้ครับ231ครับเข้ามาอีกแล้วครับ ยังไม่จบนะครับ10ไม้เนี่ยนะครับจะดูว่าจบเท่าไหร่นะครับ เอาละครับได้มา482ครับ10ไม้เนี่ยมาขอเน้นๆกันบ้างครับ ที่ไม้30นะครับมาดีเลยขอวัดหน่อยครับ เชื่อมดิ เชื่อมมา2แถวนะครับ ได้เพชรนะครับชุดนี้ครับได้เพชรแน่นอนนะครับ สวยครับ718ครับ ไม้50ก่อนแล้วนะครับ ไหลป่ะ นี่เลมอนครับ ได้ระฆังด้วยครับ เซตนี้ดีครับ สวยครับ นี่ 3,200ครับ ได้มาครับ ด้วยเคต่อนะครับ ชุดนี้ครับ คูณ6ไปแล้วนะครับ ได้ A ต่อนะครับ ไม่มีตัวได้ต่อแล้วนะครับ ตุน scatter ไม่มาด้วยนะครับ scatter 4,137 ครับ ไม้200เลยกันครับ ต่อครับ อุ้ยเลมอนครับ ลุ้นฟรีครับ ฟรีมาบ่อยนะครับ แต่ไม่เข้าสักทีนะครับ มาให้ลุ้นตลอดนะครับ สวยครับ คอมโบนี้ครับ นี่คูณต่อเนื่อง3นะครับ ได้เงินมานะครับ เมื่อกี้คูณต่อเนื่อง3นะครับ ไหลต่อป่ะ ไหลต่อครับ ยังไม่หยุดครับ คูณต่อเนื่อง5ไปแล้วครับ โอเคครับผม มาดูกันครับ แตกเท่าไหร่ครับผม 11,610 บาทนะครับ ก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับ เยี่ยมเลยนะ รางวัลรวมนะครับ ชนะมา 16,316 นะครับ โอ้โห ดีมากๆนะครับ ก็ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไปคอมเมนต์โดนใจด้วยนะครับ ผู้ที่คอมเมนต์โดนใจเฮียเมาเฮียมีรางวัลให้นะครับ แล้วก็ฝากช่องเฮียปุ๊สาธุ99 ไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคอนเทนต์มันๆนะครับ จากเฮียเมานะครับ วันนี้นะครับเฮียเมาก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ